สำหรับใครที่แวะผ่านไปผ่านมาเนี่ย ถ้าใครหิวก็บอกเลยนะครับ ร้านผมเนี่ยมีปลาย่างมันเผานะครับ เป็นรสชาติที่แบบพรีเมียมระดับ ห้า ดาวเลยนะครับผมไม่แพ้โรงแรมหรูเลยนะครับผมนี่ อ้าวคนดูหิวใช่ไหมมากินได้มากินได้มากินได้ ร้านผมมีปลาย่างกับมันเผาแบบสุดในย่านนี้เลยครับผมพอมันมีอยู่ร้านเดียวเนี่ยแหละที่ผมขายเนี่ยเอออะไรนะไม่กินอิ่มแล้วไปกินร้านอื่นมาทำไมไม่ไม่กินร้านผมทำไม ร้านร้านผมมันไม่อร่อยเหรอ หืม จะกินไหมหืมหืมเห็นอะไรในมือผมไหมจะกิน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 ไหมหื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 ม เอาละครับผมก็เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้หยอกเล่นนะหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะป่องแปงป่องแปง <laughs> ก็เมื่อกี้เจ้าของร้านโหดมากนะครับไม่ใช่ตัวผมไม่ใช่ตัวผมคือเจ้าของร้านเมื่อกี้แบบว่าโหดเกินไปอ่ะเนาะใครจะเข้าร้านใช่ไหมล่ะเออก็ว่าอยู่ทำไมคนน้อยก็เป็นอย่างนี้ไงล่ะเออสวีดัสสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม deadlight kung นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสร้างร้านค้าแบบนี้นั่นเองเนาะเป็นร้านค้าแบบว่าขายของอ่ะเขาเรียกอะไรร้านค้ารถเข็นรถเข็นขายกับข้าวเอาเป็นว่าเรามาสร้างร้านค้าแบบเล็กๆน่ารักแบบว่าเป็นรถเข็นรถเข็นขายข้าวมันมันชื่ออะไรกันแน่เนี่ย <laughs> แต่ที่รู้ๆก็คือวันนี้เราจะมาสร้างร้านค้ากันนั่นเองนะครับผมเป็นร้านค้าขายอาหารนั่นเองเนาะก็ตามที่ทุกคนได้เห็นไปต้นคลิปเลยนะครับผมนี่ครับผมก็คือร้านค้าที่เราจะมาสร้างกันนั่นเองเนาะก็มีหน้าตาที่แบบเล็กน่ารักนะครับผมนี่เป็นไงอยากสร้างกันหรือเปล่าถ้าอยากสร้างกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมกันเลยครับผม let's go ย้อนแสงแบบหน้าดำคล้ำเครียดมากน่าจะอยู่หน้าไฟเยอะนะเพิ่งขายของมาเนี่ยดำปิ๊บปีเลยเอาละครับผมอุปกรณ์ในการสร้างก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม นี่ตามนี้เลย เอาละเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าฮะท่านผู้ชมไปลุยก่อนอื่นนะเราจะวางบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยมาวางบล็อกหนึ่งจึ๊บแล้วก็นำ trapdoor ไม้โอ๊กเนี่ยมาวางแบบนี้ ปิดไปด้วยนะครับผมทั้งสองด้านนะ ปึ๊บโอเคแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทุบบล็อกตรงนี้ออก แล้วก็วาง spruce slab แบบนี้ กด shift ด้วยนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบว่าเปิดปิด trapdoor นะครับผมกด shift เนี่ยมันจะแบบว่าสามารถวางได้นะครับผมในเมื่อเราวาง trapdoor แบบนี้แล้วไม่ใช่สิก็ใช่อ่าวาง trapdoor และไม้ spruce เสร็จแล้วเออ <laughs> ขอโทษนะไม่ได้อัดแบบว่าสอนสร้างนานก็แบบว่ามันจะมันจะเป็นแบบเนี้ยเออตามที่ทุกคนเห็นอ่ะมันเป็นแบบเนี้ยเออมาทางด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะวาง slab บล็อกหนึ่งปุ๊บ และอีกทางด้านหนึ่งเนี่ยเราจะวางเป็น trapdoor ปุ๊บอ่า แล้วก็ตามด้วยอ่า spruce ของ fence gate นะครับผมวางแบบนี้ แล้วก็เปิดปั๊บนี่ ก็จะได้แบบดูว่าอ่าแบบว่ามันเหมือนแบบรถเข็นนะขายกับข้าวนิดนึงนะครับผมแบบนี้ แต่ว่าเราสามารถเนี่ยไปอยู่ตรงนี้แล้วก็ลากปึ๊บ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 ไปขายของได้ อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคในส่วนต่อมานะครับผมเราก็จะวางบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยต่อขึ้นมาอีกสองบล็อกนะครับผมหนึ่ง สอง ตรง trapdoor ตรงนี้ก็ด้วยนะครับผม หนึ่ง สองโอเคก็จะได้แบบนี้นะแล้วเราก็นำ trapdoor ของไม้สีส้มเนี่ยมาวางนะครับผม ทางข้างๆตรงนี้ ก็วางตรงนี้นะแบบว่าวางครึ่งล่างตรงนี้แล้วก็วางครึ่งบนของบล็อกนี้ แล้วก็ลองเปิดดูอ่า มันจะเห็นว่าแบบว่ามีสีดำๆเนี่ยตรงเนี้ยเออจะได้ดูแบบว่าให้มันแบบอ่าตีไปประมาณว่าเป็นที่ยึดอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็วางเหมือนกันเลยทั้งสองด้าน แบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ทุบออกปุ๊บ แบบนี้นะครับผมนี่ก็เริ่มเป็นโครงล่างแล้วเหลือแค่ด้านบนนะครับผมโอเคครับผมอุปกรณ์ต่อมาก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมก่อนอื่นนะเราก็จะวางบล็อกดินหรือบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยมาวางตรงนี้ สามบล็อกนะครับผม แบบนี้ โอเค แล้วเราก็นำอ่าไม้ slab ของไม้ warp นะครับผมเป็นไม้ใน Nether เนาะไม้สีเนี้ยมันสีสี cyan ไหมเออ แบบเนี้ยสีเขียวเขียวฟ้าเออแบบนี้ละกันเรียกแบบนี้เนาะ เราก็จะนำมาวางตรง trapdoor ตรงนี้นะครับผมเป็นขั้นบน ปึ๊บ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมวางตรงที่ slab นะเล็งตรง slab ไว้ แล้วก็กด shift แล้วก็วางขั้นบน แบบนี้ นะครับผมอีกฝั่งก็เหมือนกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บ วางเหมือนกันเลยนะครับผม แบบนี้นั่นเอง โอเคต่อมานะครับผมเรามาดูส่วนด้านบนกันบ้างเนาะ ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะวาง slab trapdoor slab trapdoor อยู่ดีๆก็รวมกันเฉยเลย <laughs> อ่า slab นะครับของไม้ dark oak มาวางตรงนี้หนึ่ง สอง สามนะครับผม โอเคแล้วก็ตรงกลางตรงนี้วางอีกหนึ่งบล็อกนะครับผมสูงขึ้นมา ปุ๊บแบบนี้นะครับผมต่อมาก็จะใช้เป็นบันไดของไม้ dark oak นะครับผมมาวางตรงนี้ ตรง trapdoor ตรงนี้ อ่ะแบบนี้เออแบบว่าหันหน้าเข้าทางนี้นะครับผม แล้วก็ต่อยืดออกมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับผม หันหน้าแบบนี้นะ นี่ นะครับผมอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันนะครับผม อ่าวางแบบนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งแบบนี้อ่าให้มันแบบว่าหลังชนกันนะครับโอเคก็หมดแล้วเราก็ทุบบล็อกดินออกเอ๊ะยังไม่ได้ยังไม่ได้อย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบช้าก่อนช้าก่อนต่อมาเราจะใช้ trapdoor ของ minecraft นะครับผมมาวางตรงขั้นบนตรงนี้ปุ๊บฝั่งนี้ก็ขั้นบนของบล็อกดินตรงนี้ปุ๊บแล้วส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะเล็งตรง slab ตรงนี้นะครับผมเป็นขั้นล่างนะปุ๊บแบบนี้ก็จะแบบว่าแบบเฉียงแบบเนี้ยเออมันจะได้แบบดูเป็นหลังคาเป็น shape อะไรประมาณเนี้ยอืม <laughs> เสียงเป็นอะไรเออโอเคอีกด้านนะครับผมก็จะวางขั้นบนตรงนี้ของบล็อกดิน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผม และตรงนี้ให้เล็งตรง slab ด้านบนแล้วก็วางขั้นล่าง แบบนี้นะครับผม และทีนี้เราก็สามารถทุบดินออกได้แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วเราก็นำ lantern เนี่ยมาวางได้นะเอาเป็น เอาฝั่งนี้ดิ เอาฝั่งนี้แล้วกันนี่เอ้ยไม่ได้ดิเราต้องทำให้เหมือนกันเออเดี๋ยวทุกคนจะงงโอเค วางด้านขวานะอันนี้จริงๆมันก็แล้วแต่แหละนะครับผมแต่ผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสอนให้เหมือนต้นแบบแบบนี้เลยแล้วกันนะครับผมทุกคนจะได้ไม่งงกันเนาะต่อมานะครับผมผมก็จะใช้ banner เนี่ยสี light gray นะครับผมมาวางตรงนี้ ปุ๊บอ่า เอ้ยถูกไหมไม่ถูกขอโทษ ผิดอัน <laughs> มาวางตรง trapdoor นะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวนะ จริงๆมันต้องวางรูปอ่ะ อ่าเอารูปมาก่อนเนาะ คือวางบล็อกไอ้ตรงนี้อะไรก็ได้นะครับผมวางกั้นไว้ก่อน แล้วก็วางรูปรูปหนึ่ง เอาเป็นรูปนี้แล้วกันให้เป็นรูปแค่บล็อกหนึ่งคูณหนึ่งนะครับผมแล้วทีนี้เราก็สามารถวาง banner ได้แล้วครับผมก็วางตรง trapdoor ตรงนี้นะฝั่งซ้ายเนาะ <laughs> ตกใจเมื่อกี้มันไม่ขึ้นและส่วนด้านหลังเนี่ยก็วางตรง trapdoor ตรงนี้ปุ๊บและตรงนี้นะครับผม <laughs> มันขึ้นช้าจังอะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะได้หน้าตามาเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อมาเนาะเราก็จะใช้ carpet สี cyan นะครับผมเป็นสีฟ้าเขียวใช่ไหมผมน่าจะเรียกถูกนะเป็นสีเดียวกันกับ minecraft เลยนะครับผมผมก็เลยนำมาใช้เนาะโดยเราก็จะวางด้านบนตรงนี้ไปเลย แบบนี้นะครับผม ปิดไปเลยนะยกเว้นตรงนี้นะมันปิดไม่ได้คือถ้าปิดเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันจะลอยก็เลยไม่ปิดละกันนะครับผม โอเคก็ปิดให้หมดทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมยกเว้นตรงกลางนะตรงกลางก็ปล่อยมันไปละกันนะครับผมโอเคเอาก่อนอื่นเลยนะเรามาวาง item frame ตรงนี้นะครับผมตรง slab และตรง trapdoor สองอันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ของที่เราอยากขายเลยครับในร้านนี้ผมจะเอาเป็นไก่ย่างและหมูย่างหรือเป็นไก่ทอดกับหมูทอดดีเอาไก่ทอดกับหมูทอดแล้วกันโอเคในส่วนต่อมาเดี๋ยวผมจะนำ glow berry เนี่ยมาวางตรงนี้นะครับผมชึบแล้วก็กด shift แล้วก็วางนี่เพื่อต่อมาแล้วก็กรรไกรตัด เงียบ เพื่อจะได้แบบว่ามันไม่ยาวยาวลงมาอีกอ่ะเออประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็นำ bone meal มาใส่นิดนึงเอ้ยเพิ่มความสว่างก็มาถึงตรงหน้าร้านกันแล้วเดี๋ยวเราจะวางตรงแคมป์ไฟมาสักที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็เป็นกระถางต้นไม้แบบนี้ แล้วก็เป็น seed picker นะครับผม แบบ เอ๊ะ มันวางเพิ่มไม่ได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว วางได้อันเดียวเหรอ อืม โอเค โอเค สามอัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม และในส่วนพื้นเนี่ยเราจะตกแต่งด้วย coarse dirt นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะ ผมก็จะ วางมั่วๆไปนะครับผม นี่ ให้มันดูแบบว่าเหมือนเราลากรถมาแล้วมันมีรอยอะไรตรงพื้นนิดนึงนะครับผม เอาเป็นว่าประมาณนี้นะกันนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะเกินไปเนาะ และในส่วนต่อมาก็จะเอาหญ้าอะไรพวกนี้มาปิดนะครับผม ก็อันนี้แล้วแต่เลยนะ ผมก็จะวางแบบว่าสุ่มๆไปแล้วกันนะครับผม นี่ เอาละฮะทุกคน ผมก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะสำหรับร้านค้ารถเข็นอันนี้นะครับผม หรือรถเข็นร้านค้าสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละฮะ <laughs> ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างง่ายแบบว่าเอามาตกแต่งภายในเมืองของเราอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าทางแบบว่าทางเดินอย่างเงี้ยมีร้านค้ามาขายรถเข็นอะไรประมาณเนี้ยเออโอเค เดี๋ยวผมจะสร้างเพิ่มอีกร้านหนึ่งละกันนะครับผมก็เดี๋ยวให้ทุกคนแบบว่าดูชมบรรยากาศในการสร้างแล้วก็แบบว่าดู time lapse อะไรนิดๆหน่อยๆละกันนะครับผมโอเคก็จะเป็นยังไงเนี่ยไปชมกันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการสร้างรถเข็นขายของในครั้งนี้เนาะก็เป็นการสร้างที่แบบง่ายๆนะครับผมทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมก็เป็นแบบว่าเอาไปตกแต่งทางเดินหรือแบบตกแต่งเมืองอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบขายของอ่ะชุมชนขายของกันอ่ะหรือใครจะตกแต่งแบบผมก็ได้นะแบบเนี้ยเออเป็นแบบว่าจัดนิทรรศการเล็กๆนะครับผมแบบร้านค้าเอามาแบบว่ามาขายของกันอ่ะเออเห็นในอนิเมะอ่ะเออที่แบบเป็นงานเทศกาลอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ประมาณนี้ละกันก็แบบว่าตัวอย่างนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยอยากให้สร้างอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะมาสอนสร้างอะไรโอเคไว้เจอกันครับผมบาย
うまい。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 